สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี และสมาชิก สมาชิกเพื่อนใน ลูกกลุ่ม ห้องหวยพ่อครูค้ำคูนพารวย และ เอฟ ซี พี่น้อง ชาวไทยทั่วประเทศ พี่น้องชาวไทยทั่วทุกมุมโลกที่รักทุกท่านนะครับ ที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอช่องพ่อครูค้ำคูนพารวยอยู่ในขณะนี้ วันนี้ครับหวยฮานอยเด็ดๆนะครับมาดู ตารางการตามล่าหวยฮานอยเด็ดๆวันละสี่รอบนะครับ ตามล่ามันๆวันละสี่รอบนะครับ หวยฮานอยเด็ดๆ สูตรพ่อครูค้ำคูนพารวยนะครับหลังจากที่ไม่ได้ทำมาเป็นระยะเวลา ตั้งแต่เดือน ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นมานะครับ ปรากฏว่าเดือน เดือนแรกนะครับ ช่วงที่ลงระยะ ตั้งแต่วันที่ น่าจะเป็นวันที่สิบ สิบแปดหรือสิบเก้าพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นมานะครับก็ช่วงนั้นเดิน ติดต่อกันระยะเวลาหนึ่งเดือนกว่าๆนะครับเข้าทุกวันนะครับสูตรนี้นะครับ สูตรนี้เข้าทุกวันนะครับช่วงนั้นถ้า มี เอฟ ซี ท่านใดที่เคยติดตามประจำก็น่าจะจำได้นะครับ ว่าสูตรนี้นะครับสามารถเดินยาวๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวตรงหรือตัวกลับนะครับก็จะวางแค่สิบคู่ชุดแบบนี้นะครับ ใน ทั้งหมดสี่รอบนะครับเริ่มตั้งแต่ฮานอยเฉพาะกิจ ออกในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับและฮานอยพิเศษนะครับ ออกในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ หรือบ่ายห้าโมงครึ่งนะครับ ต่อมาก็ฮานอยรัฐบาลนะครับหรือฮานอยรอบปกติ นะครับ จะออกในเวลา สิบแปด นาฬิกาสามสิบนาทีหรือเวลาหกโมงครึ่ง หกโมงครึ่งนะครับจะทราบผลนะครับ ส่วนรอบสุดท้ายปิดท้ายรายการนะครับรอบ วี ไอ พี นะครับฮานอย วี ไอ พี จะออกในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีหรือหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับจะทราบผลในรอบ วี ไอ พี นะครับ นี่คือ หวยฮานอยเด็ดๆทั้งสี่รอบเมื่อวานนี้เป็นรอบของวันที่ยี่สิบเจ็ด นะครับ เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับหรือยี่สิบเจ็ด เดือนเก้า สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือ คริสตศักราช สองพัน ยี่สิบสี่ นะครับ จะวางเลขวินห้าตัวนะครับให้ทุกคนนำไป ประกบเป็นเลข จับคู่ นะครับ จับคู่ไล่กันเลยนะครับจับคู่วินเลย ชอบตัวไหนจัดตัวไหนหรือสองตัวหรือสามตัวนะครับก็จัดได้เลยนะครับ ส่วนนี้คือตัวที่ทางพ่อครูจัด ประกบคู่ให้ไว้นะครับ ก็ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ เข้าได้แค่รอบเดียวนะครับก็คือรอบ วี ไอ พี นะครับ รอบ วี ไอ พี ออก บนออกเก้าแปดเก้า สองตัวล่างออกแปดสามนะครับ เก้าแปดเก้าก็เป็นตัวนี้ครับ รอบสุดท้าย ไม่ขาดทุนนะครับเมื่อวานสำหรับใครที่ตามนะครับ ไม่ขาดทุนแน่นอนนะครับเมื่อวานนี้เพราะว่าเข้าได้หนึ่งรอบนะครับ สำหรับรอบอื่นๆนะครับให้วิ่งศูนย์ก็ คือรอบเฉพาะกิจวิ่งศูนย์ไม่มานะครับ ปรากฏว่าออกสามตัวบนออกห้าแปดเจ็ด สองตัวล่างออก สองตัวล่างออกเก้าหนึ่งนะครับ นี่คือตัวเลขที่ออกในรอบ วี ไอ พี เมื่อวานนี้นะครับ ออกแปดเก้านะครับ ไม่ขาดทุนนะครับเมื่อวานนี้แต่สำหรับถ้าใครรูดนะครับขาดทุนย่อยยับนะครับเมื่อวานนี้เพราะว่า ตัวรูดไม่เข้าเลย ไม่ว่าจะเป็น รอบทั้งสี่รอบนะครับตัวรูดไม่เข้าแต่ ตัวประกบคู่แบบนี้นะครับให้ เอฟ ซี ทุกคนนำ นำตัวที่ประกบคู่ให้แบบนี้นะครับนำไปปักในแต่ละรอบนะครับ แต่ถ้ารอบไหนแล้วนะครับก็ถ้าอยากจะตัดออกเลยก็ตัดออกนะครับแต่ถ้าไม่ตัดออกเมื่อวานนี้ก็เป็นแบบนี้นะครับถ้าสมมติว่าตัวนี้อยู่ในสูตรนะครับ ก็จะปรากฏว่าเก้าหนึ่งนี่มา ติดต่อกันสองรอบเลยนะครับ ทีนี้ก็ ที่วางวงกลมคู่ให้ทั้งหมดไม่มีตัวเข้าเลยนะครับก็มี อ่า วางให้แปดศูนย์ในนี้ไม่มีแปดศูนย์มีแค่แปดเจ็ด แปดเก้านะครับแล้วก็หนึ่งแปดนะครับ ติดแปดไม่ ไม่เข้า ติดแปดไม่เข้านะครับ แปดเก้า แปดศูนย์เออแปดศูนย์ที่วางคู่เด่นนะครับ คู่ต่อมาก็คือเก้าศูนย์นะครับในนี้ก็ไม่มีเก้าศูนย์ ได้แค่หวัดเสียวเก้าหนึ่งนะครับ ได้แค่หวัดเสียวเก้าหนึ่ง ต่อมาก็เก้าสองนะครับเก้าสอง ไม่มีเก้าสองในรอบนี้มีแต่เก้าหนึ่งนะครับหวาดเสียว ได้แต่เขียวเสียวเท่านั้นนะครับเก้าสี่ ตัวที่เน้นก็เก้าสี่ก็ไม่มีเก้าสี่ ศูนย์สี่ก็ไม่มีนะครับ ศูนย์สี่ สี่ศูนย์ก็มีแค่สี่หนึ่งที่เป็นตัวใกล้เคียงนะครับ เสียดายนะครับสูตรยังไม่ สูตรยังไม่ นิ่งนะครับเพราะว่า ก็ให้ทุกคน พิจารณาไป เบาๆก็แล้วกันนะครับเบาๆก่อนก็แล้วกันนะครับเพราะว่าสูตรเพิ่งจะนำมาลง สูตรอาจจะยังไม่เดินดีนะครับแต่ก็มีเข้าให้ ให้ได้ลุ้นอยู่นะครับ สองตัวบนตัวสองตัวล่างจะอยู่ในนี้นะครับสำหรับในวัน เมื่อวานนี้ก็เป็น ที่กู้หน้าได้ก็คือแปดเก้าตัวนี้นะครับ แปดเก้า ออกตรงๆสองตัวบนนะครับในรอบ วี ไอ พี นะครับ วิธีการเล่นก็คือให้นำ ตัวเลขในคู่ที่พ่อครูได้วางไว้ให้นะครับ ให้นำไป เลือกซื้อนะครับ เลือกซื้อในแต่ละรอบนะครับ ถ้าตัวไหนมันมีตรงกับเลขเด่น ก็ให้พิจารณา ให้เน้นตัวนั้นก็แล้วกันนะครับแต่ก็ ยังไม่เป็นที่ นิ่งยังไม่เป็นที่แน่นอนนะครับก็ เบาๆเอาไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับตามล่าหวยฮานอยเด็ดๆทั้งสี่รอบวันนี้นะครับ วันนี้จะวางตัวเลข แบบไหนเรามา ติดตามดูแนวทางกันนะครับ หวยฮานอยเด็ดๆทั้งสี่รอบวันนี้นะครับ นี่คือ ข้อมูลที่ทำไว้แล้วนะครับ มีวิ่งหนึ่งกับสามนะครับวันนี้นะครับ ตัววิ่งรูดวันนี้นะครับ วิ่งรูดในวันนี้นะครับไหลยาวๆนะครับวันนี้น่าจะไหลยาวๆวิ่งรูดไว้ที่ สาม กับหนึ่งนะครับ สามกับหนึ่ง สามนี้อาจจะมามากกว่าหนึ่งรอบนะครับ ในวันนี้ <coughs> โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรอบ ฮานอยเฉพาะกิจกับฮานอยพิเศษนี้นะครับ ให้ ให้เน้นไว้ที่ วิ่งสามนะครับวันนี้ให้วิ่งสามนะครับ ฮานอยรอบ เฉพาะกิจกับรอบพิเศษนะครับ <coughs> ทีนี้ก็จะมาวางเลขวินห้าตัวนะครับ วินห้าตัวนี้ นะครับ เลขวินห้าตัวเมื่อวานนี้ เลขวินห้าตัว เลขวินห้าตัว วินห้าตัวก็จะมีเก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้านะครับ โดยพ่อครูจะจับคู่ให้ไว้ดังนี้นะครับ จับคู่เลยนะครับ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า หนึ่งสาม หนึ่งห้า สามห้านะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบคู่ชุดนะครับ สิบคู่ชุดโดย ในวันนี้นะครับ จะวางไว้ในรอบ เลขวินห้าตัวจับคู่ให้ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับวันนี้ก็จะวาง ไว้ในส่วนของ ในแต่ละรอบนะครับ จะวางเลข วิ่งรูดนี้นะครับ มันตัดเลขอะไรไม่ได้ที่จะให้เป็นเลขเด่นนะครับสองรอบแรกให้วิ่ง รูดที่สามนะครับคือฮานอยเฉพาะกิจกับ ฮานอยเฉพาะกิจกับ รอบแรกนะครับ เฉพาะกิจ วิ่งรูดที่สามนะครับกับ กับรอบ พิเศษนะครับวิ่งรูดที่ สองรอบนี้นะครับวิ่งรูดที่ วิ่งรูดที่สามนะครับ สองรอบนี้วิ่งรูดที่สามนะครับ วันนี้พ่อครูยังไม่นอนเลยนะครับ ตอนแรกนึกว่าจะทำไม่ไหวแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้ ไปดูมวยคู่หยุดโลกมานะครับ ไปดูมวยคู่หยุดโลกมาซุปเปอร์บอล สิงห์มาวินกับ โจณัฐวุฒินะครับ แล้วก็อีกหลายๆคู่ที่เป็นมวย ระดับ คู่เอก ทั้งนั้นเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคู่ที่มัน สุดมันที่สุดนะครับเมื่อคืนนี้ก็มี คู่กุหลาบดำคู่ น้องโอก็ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ชกกับมวยตัวใหญ่เกินไปนะครับ น้องโอกับเคียมรันนะครับสำหรับ คู่ที่สุดๆก็คือ ดูแล้วแบบ สงสารไปด้วยดูไปด้วยนะครับก็คือนาเบลอันนานะครับกับ ซอลินอูมวยชาวเมียนมานะครับ ใจสู้นะมันสู้อยู่แล้วนะครับพูดถึงเรื่องใจสู้ของนักมวยนักชีวิตนักสู้นั้นเขาสู้ เกินร้อยอยู่แล้วนะครับแต่ทีนี้มันสู้ไม่ไหวนะครับตัวใหญ่ กับตัวเล็กนะครับยังไงมันก็ มีความเสียเปรียบวันยังค่ำนะครับ เป็นที่สนุกสนานมากนะครับเมื่อคืนมวยวันนะครับเมื่อคืนนี้นะครับ นึกว่าจะทำข้อมูลไม่ไหวเสียแล้วนะครับก็เลยมาเดี๋ยวกลัวขาดช่วงขาดตอนนะครับ เห็นว่าเมื่อวันลงวันไม่ลงเดี๋ยวจะทำให้สมาชิก ที่ติดตามอยู่ นะครับ เกิดการติดตามไม่ต่อเนื่องนะครับ วันนี้ก็เลยถอทนฝืนสังขารมา ก่อนที่จะ นอนพักผ่อนนะครับเพราะว่าพ่อครูทำงานช่วงช่วงนี้ยังทำงานในผลัดกลางคืนอยู่นะครับ ทำงานในกะดึกอยู่นะครับ โดยทำงานตั้งแต่หกโมงเย็นถึงหกโมงเช้านะครับเวลา สิบแปด จุดศูนย์ศูนย์ น.หรือเวลาหกโมงเย็นนะครับจนถึงเวลารุ่งเช้านะครับหกโมงเช้าของรุ่งวันใหม่นะครับ ฮานอยรอบปกติกับรอบ วี ไอ พี วันนี้นะครับ ปักวิ่ง รูด หนึ่งนะครับ ดูข้อมูลของ วิ่งรูดสามกับหนึ่งเป็นตัวเน้นในวันนี้ สามวันนี้อาจจะมีเลขเบิ้ลนะครับเลขเบิ้ลเมื่อวานนี้ออก อ่าในรอบฮานอย พิเศษ นะครับออกที่ หกเจ็ดเจ็ดนะครับวันนี้อาจจะเป็นเลขหกเจ็ดเจ็ดย้อนกลับมาอีกนะครับเพราะว่าวันนี้มีตัวเลขแปลกๆนะครับ ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า สาม ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า สาม ห้า สาม ศูนย์ สาม เก้า เดี๋ยวขอติ๊กในแม่สูตรก่อนนะครับสาม เก้า สาม ห้า เก้า ห้าอยู่ไหนเก้า ห้า นะครับวันนี้ นะครับเก้า ห้า หนึ่งวันนี้ นะครับเป็นที่ หวาดเสียวมากนะครับระหว่างรอบของ วี ไอ พี กับฮานอยปกติเนี่ยนะครับ ไม่ทราบว่ารอบไหนจะมาก่อนนะครับสำหรับวิ่งหนึ่งนะครับ สำหรับวิ่งหนึ่งในรอบนั้นนะครับ เก้า สาม เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า สาม ห้า โทรศัพท์นี่ เวลาแบตเตอรี่อ่อนนี่ชอบจะ เป็น ข้อมูลมันดับเลยนะครับโทรศัพท์ iPhone เนี่ย เก้าสามเก้าห้า ที่เป็นเลขเด่นนะครับ เก้าสามเก้าห้า ศูนย์สาม ศูนย์ห้า สามห้า หนึ่งห้าโอ้โห เนาะ วันนี้เก้าหนึ่งนะครับระวังที่เก้าหนึ่งเลขตัวเก่าซ้ำเดิมนะครับรอบเมื่อวานนี้นะครับระวังเลขเก้าหนึ่งเอาไว้ด้วยนะครับ อาจจะตัวเลขอาจจะย้อนกลับมานะครับ เดี๋ยวจะวางสามตัวไว้ตรงไหนดีนะครับสามตัว ชุดสามตัวจะวางข้างล่างดีกว่านะครับจะมีเลขอะไรบ้างเนาะ ลืมลืมไป ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ สาม ห้า สาม เก้า ห้า สามตัว ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ สาม ห้า สาม เก้า ห้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ดนะครับ นี่คือตัวเลข ชุดสามตัวนะครับ ไม่ระบุรอบนะครับไม่ระบุรอบ แต่ให้ดูที่ มันไปชนกับที่เป็นตัวเลข ตัวเลขวิ่งรูดแบบนี้นะครับ สองรอบนี้นะครับให้ปักไว้ที่ วิ่งสามนะครับวิ่งสามรูดสามนะครับเฉพาะกิจกับพิเศษเนี่ยนะครับ ไม่ทราบว่ารอบไหนจะมาก่อนนะครับ หรือว่าหนึ่งอาจจะไปชิง รอบแรกหรือว่าสามอาจจะมาชิงในรอบที่สองที่สามก็ไม่ทราบนะครับเพราะว่าวันนี้มันเป็นแค่ มันเป็นตัวเลขเด็ดออกมาแค่สองตัวนะครับคือสามกับหนึ่งนะครับ อาจจะสามไหลยาวๆก็อาจจะเป็นได้นะครับ อาจจะเป็นเลขสามที่ไหลยาวๆก็ได้ก็อาจจะเป็นได้นะครับ นี่คือชุดสามตัวนะครับ ชุดสามตัวจะอยู่เป็นในแนวแบบนี้นะครับ อย่าลืมนะครับรอบสองรอบแรกนะครับเฉพาะกิจกับพิเศษเนี่ยนะครับปักไว้ที่เลขสามนะครับ วิ่งรูดให้เด่นไว้ที่สาม ให้นำไปเป็นเลขเด่นที่สามเป็นตัววิ่ง นะครับ เดี๋ยวเอา เอาไมจิกมาระบายสีให้สัญลักษณ์สีให้นะครับ สตรัมตา รูปพ่อใหญ่ค้ำคูณเอาไว้ก่อนนะครับ วิ่งรูดในวันนี้นะครับ สองรอบแรกเน้นที่สาม สองรอบต่อมานะครับให้เน้นที่หนึ่งนะครับเป็นตัววิ่งรูดนะครับ โดยปกติและ วี ไอ พี นะครับ เน้นที่หนึ่งเป็นตัววิ่งตัวรูดนะครับ เฉพาะกิจ กับพิเศษนะครับให้วิ่งรูดที่สามนะครับ ส่วนชุดสามตัวนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่า จะให้เลือกเล่นไหนจะให้เลือกเล่นรอบไหนนะครับ สามก็มีอยู่แล้วนะครับชุดที่ติดสามนะครับก็มีให้บอกให้อยู่แล้วนะครับสองรอบนี้นะครับ วิ่งรูดเฉพาะกิจให้เน้นที่สามนะครับกับพิเศษนะครับ ลองดูว่าวันนี้จะ สามารถผ่านพ้นเข้าไป ทะลุรอบได้หรือไม่นะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับเข้าได้หนึ่งรอบนะครับคือรอบฮานอย วี ไอ พี นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ฝากสมาชิกเลฟซีทุกท่านนะครับในหวยฮานอยเด็ดๆอาจจะกลับมาเดินยาวๆหรือเปล่าให้รอลุ้น อีกภายในอีกสองวันก็จะ ก็จะรู้เป็นที่แน่ชัดนะครับเพราะว่า รอพิสูจน์นะครับรอพิสูจน์สถิติก่อนนะครับว่า ถ้าเป็นยังไงไปไม่รอดไปไม่ไหวนะครับพ่อครูก็จะ ไป ทำใน ในแนวทางเดิมก็คือ วางตัวเลขทั้งสี่รอบเลยนะครับ วางตัวเลขทั้งสี่รอบเลยแล้วก็วางตัวนี้ให้เป็น ให้เป็นหัวหน้าชุดเหมือนเดิมนะครับแต่จะวางในรอบนี้ ไม่เกิน รอบละ ไม่เกินรอบละ สี่ถึงหก ตัวนะครับจะวางตัวเลขไว้ไม่เกินรอบละ สี่ถึงหก ตัวนะครับ รอให้พบกับคลิปถัดไปนะครับแล้วก็รอให้มันพ้นผ่านจาก ในรอบนี้เสียก่อนนะครับในรอบช่วง วันสองวันนี้เสียก่อนนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณสมาชิกเลฟซี ทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับชมจนจบคลิปนะครับ อย่าลืมนะครับรับชม คลิปจบแล้วนะครับขอกำลังแรงใจทุกทุกท่านด้วยการช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ได้ก็ยิ่งจะเป็นพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ คลิปนี้ช่วยแชร์ให้เป็นพิเศษด้วยนะครับจะได้ ข้อมูลนะครับ จะข้อมูลจะได้ สามกับหนึ่งไหลยาวๆนะครับวิ่งรูดสามกับหนึ่งยาวๆไหลยาวๆนะครับเพื่อข้อมูลของช่องจะได้เปิดค่าการมองเห็นไปทั่วทุกมุมโลกได้นะครับ ขอบคุณสมาชิกทุกทุกท่านเป็นอย่างมากนะครับโดยความรักและปรารถนาดีจากพ่อใหญ่ค้ำคูณพารวย โชคดีและสวัสดีครับ